ชมสวนยามแลง สวนย่อมยามแลง ยังไม่ได้รดน้ำเลย ยังไม่ได้รดน้ำสวนผักเลย พาชมสวนยามแลงค่ะ <laughs> มันร้อนเปิดหน้าต่างไว้นะ อากาศร้อนก็เลยเปิดหน้าต่างไว้ จัดสวนย่อม ยามแลงค่ะ <laughs> ชอบ กำลังเริ่มปลูก ทำบ้านให้เป็นวัดค่ะ <laughs> ชอบ มีแค่นี้พอได้โชว์ <laughs> บ้านก็มีแค่นี้แหละค่ะ พอได้โชว์ <laughs> พอได้ ถ่ายลงนำบ้านนำเมืองเขา สวนแอปเปิล แอปเปิลกำลังเป็นลูก ดอกไม้กำลังร่วงโรย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พรุ่งนี้รวยๆ ปลูกผัก กะหล่ำงามงาม กะหล่ำปี กำลัง เริ่มลงปลูกใหม่ อันนี้แปลงผักคะน้า ตัดกินได้ตลอดเวลา บ่ต้องตัดหมดแล้วมันก็ ป่งยอดขึ้นมาเองค่ะ เนี่ย กำลังสิเอาผักมาลงอีกอยู่ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ